I'm just saying, let me help you up,
ผม กำลังจะตี
yeah. Fuck that nigga, he don't care about you, yeah, girl.
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำหยกเนไฟต์นะครับสำหรับคนที่เวล 45 แล้วนะครับ เราจะได้เจ้าตัวนี้มานะครับ จาก quest ต่างๆ ได้ 3 อันครับ อันนี้คือมันแพงครับทุกคน มันแพงนะ มันราคาแบบ อย่างต่ำก็ 39 40อะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีหากันนะครับ ว่ามันหาได้มาจากไหนบ้าง อันแรกเลยนะครับ จะมาจากคำขอ เอ้ยไม่ใช่สิ มาจากม้วนนะครับ ม้วนในหุบเขาแปะก๊วยบทที่ 3 นะครับ ก็คือ quest ที่ชื่อว่า อาหาร สำหรับอธิษฐานนะครับ จาก ม้วน หุบเขาแปะก๊วยนะครับ ราคาแค่ประมาณ 10 ทองนะครับ เนี่ยครับ ม้วน เรื่องราวลึกลับแปะก๊วยบทที่ 3 นี้นะครับ ก็จะได้มาแล้ว 1 อันนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็นจาก quest รองครับแฟนตาเซียครับ จากม้วนบทที่ 3 นะครับ ม้วนบทที่ 3 quest ไหนเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ สมบัติที่เขาเหลือไว้นะครับ มันจะมาจากม้วนบทที่ 3 แล้วม้วนบทที่ 3แฟนตาเซียนี่ไม่ต้องซื้อนะครับ มันจะได้จาก quest รองอะครับ ที่พอเวล45 แล้วเราจะไปทำได้นะครับ ทุกคน เนี่ยครับ คำขอของหัวหน้าหน่วยป้องกันพอเวล45 เราก็จะสามารถทำ quest ได้มาฟรี 2 อันนะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ให้มาหาเจ้า NPC ที่ map กลางแจ้งบีชอนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหน้า NPC นะครับ แล้วก็ไปที่หัวหน้าหน่วยเฝ้าระวังฮงด็อกนะครับ พอ warp มาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เราซื้อของ แจกนะครับ ให้กับฮงด็อกนะครับ เราก็จะทำการแจก ตอนนี้ก็ถือว่าราคา แพงขึ้นมาหน่อยนึงนะ แจกไปเลย นะครับ โอ้ อันนี้ซื้อมาเกินนะ ไม่เป็นไร <laughs> แจกไป เนี่ยครับ เราก็จะได้มาครบ 3 อัน แล้วเราก็ ของอย่างอื่นเราก็ น่าจะพอตั้งแต่เล่นมาน่าจะพอมีของบางอย่างอยู่บ้าง ถ้าไม่มีก็ ไปดึงเอานะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ครับ นะครับ แค่อันละ1กว่า1กว่านะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะ เราก็จะได้มาลุ้นแหวนที่มัน มีราคาแบบ นี่เห็นไหม อันละแบบ500อะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครตีติดสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็ คุ้มอะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมกำลังจะตี
Fuck that nigga, he don't care about you, yeah. Girl, move on.
โอ้โห แตก ไอ้เหี้ย
Only for your friends and we can group on. We
ไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ